ศาลยกฟ้องคุณหญิงกอแก้วกับพวกปลอมลายเซ็นโอนหุ้นกว่า สองหมื่น ล้านบาท วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดาภรรยาพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาอดีตอธิบดีกรมตำรวจกับพวกพร้อมทนายได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาในคดีปลอมแปลงเอกสารหุ้นหมายเลขดำ อ สองสี่เก้าเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่นายเกษมณรงค์เดชผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท เค พี เอ็น เป็นโจทก์ฟ้องคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดานายนพณรงค์เดชบุตรชายคนกลางและนายสุทัศน์จิระจรัสพรเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสามตามลำดับในความผิดฐานร่วมกันปลอมแปลงเอกสารสิทธิมูลค่าความเสียหายกว่า สองหมื่น ล้านบาทที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งสอง เมื่อถึงเวลาศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำสืบหักล้างแล้วเห็นว่าพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนำสืบทำนองเดียวกันว่าลายมือชื่อของฝ่ายโจทก์ไม่ผิดแผกแตกต่างกันว่าเป็นลายมือปลอมหรือไม่พยานโจทก์ที่นำสืบมีน้ำหนักน้อยน่าสงสัยจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยพิพากษายกฟ้อง ทั้งนี้คุณหญิงกอแก้วเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีแต่โดนถูกหลอกมาตลอดที่เงียบไม่ได้หมายความว่าเราผิดเพราะต้องการรอความชัดเจนจากกระบวนการของศาลก่อนและวันนี้ก็มีความชัดเจนแล้วขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมแต่ก็ยังมีอีกหลายคดีที่จะต้องต่อสู้กันซึ่งเป็นมูลเหตุมาจากปัญหาเดียวกันส่วนจะฟ้องกลับหรือไม่ขอกลับไปหารือกับครอบครัวและทีมทนายก่อนยืนยันตัวเองไม่เคยเอาเปรียบหรือคดโกงใครความจริงก็คือความจริงด้านนบกล่าวว่าขอบคุณศาลและขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตนกับครอบครัวตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงสุขภาพคุณพ่อหลังทราบจากสื่อมวลชนว่าคุณพ่อไปทำผ่าตัดหัวใจซึ่งตลอดสามปีไม่เคยได้รับอนุญาตให้พบคุณพ่อซึ่งก่อนหน้านี้เคยพยายามไปหาที่บ้านหลายครั้งแต่ไม่มีโอกาสได้พบสิ่งที่อยากทำที่สุดในวันนี้คือไปกราบเท้าคุณพ่อและเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าไม่เคยปลอมลายเซ็นทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องและขอเวลาพิสูจน์โดยจะไม่ทำให้คุณพ่อและคุณแม่ที่อยู่บนสวรรค์ต้องผิดหวัง ขณะที่นายมนอนันต์เรืองจรัสทนายความของนายเกษมเปิดเผยภายหลังว่านายเกษมณรงค์เดชและครอบครัวนรงค์เดชขอยืนยันข้อเท็จจริงตามคำฟ้องทุกประการและจะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปทั้งนี้นอกจากคดีนี้แล้วนายเกษมณรงค์เดชยังได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทองรอเพื่อดำเนินคดีกับนายนพณรงค์เดชและคุณหญิงกอแก้วบุญยจินดากับพวกเกี่ยวกับการปลอมและใช้เอกสารปลอมอีกหลายฉบับซึ่งคดีดังกล่าวนี้พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้เป็นคดีหมายเลขดำที่ อ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วศาลนัดสืบพยานในต้นปีหน้าโดยนายเกษมณรงค์เดชได้รับอนุญาตจากศาลให้เข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการด้วยแล้ว นายกรณรงค์เดชบุตรชายคนเล็กให้ข้อมูลผ่านคนใกล้ชิดว่าวันนี้คุณพ่อเกษมณรงค์เดชพี่ชายคนโตกฤษณรงค์เดชและตนเองขอน้อมรับคำตัดสินหลังจากนี้คงต้องให้ทีมกฎหมายดำเนินการไปตามขั้นตอนแต่ทั้งนี้ยืนยันว่าคุณพ่อบริสุทธิ์รวมทั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณพ่อทุกข์ใจมากน้ำหนักลดมากกว่าสิบกิโลกรัมเข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งจนต้องได้รับการผ่าตัดทำบายพาสหัวใจดังนั้นตนและพี่ชายจึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้วเห็นว่าคดีไม่มีมูลเพียงพอให้ยกฟ้องจากนั้นทางโจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อมาศาลอุทธรณ์ได้พิจารณามีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นรับคดีไว้พิจารณาด้านจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีและได้รับการประกันตัวไปต่อมาทางพนักงานอัยการอาญากรุงเทพใต้หนึ่งได้เป็นโจทยื่นฟ้องคุณหญิงกอแก้วกับพวกรวมสามคนเป็นจำเลยต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ในความผิดฐานร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิปลอมหุ้นบริษัทวิวเอเนอร์ยี่โฮลดิ้งมูลค่านับหมื่นล้านบาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบแปด และคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลล่าสุดวันนี้ศาลได้พิจารณามีคำสั่งให้ยกฟ้องทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ต้องก็ต้องขอ กล่าวก่อนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่โดนถูกกล่าวหามาตลอด ที่เงียบเนี่ยนะคะที่เงียบไม่ได้หมายความว่าเราผิด ที่เงียบเนี่ยคือเราต้อง รอกระบวนการของศาลเราต้องรอกระบวนการของเอกสาร รอบัดนี้เนี่ยนะคะความจริงก็ปรากฏแล้วว่า เราเป็นยังไงที่เราไม่ออกมาตอบโต้อะไรเพราะว่าเรารอกระบวนการของศาลสถิตยุติธรรมวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณศาลที่ท่าน ให้ความยุติธรรมกับเรานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ